สวัสดีครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ให้แอดอะแอดรบกวนฝากกดหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ก็มาในเรื่องของเพื่อนบ้านฝั่งขวาเหมือนเดิมเลยครับ คงไม่มีอะไรในโลกนี้จะหน้าด้านหน้ามึนไปกว่าคนป่าอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมเนาะพวกเขาถึงมีความมั่นใจผิดๆอะไรกันนักหนา แอดเริ่มเหนื่อยใจกับระบบการศึกษาที่มันแบบ ล้มเหลวของพวกเขามากเลยนะครับ ตอนนี้มันก็ปี 2025 แล้วนะ พวกคนรุ่นใหม่เขมรแต่ละคนนะก็เหมือนจะได้รับการศึกษาที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขมรก็มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้แล้วนะ การเข้าถึงโลกภายนอกก็ทำได้ง่ายขึ้น การจะเขาเรียกอะไรเสาะหาความรู้ใหม่ๆมันก็ทำได้ง่ายขึ้นนะ แต่ทำไมพวกเขายังทำตัวโง่เหมือนเดิมอะ ทำตัวเหมือนบรรพบุรุษตัวเองในอดีตอะ คือประเทศนี้เขาไม่คิดจะพัฒนา อะไรไปมากกว่านี้แล้วจริงๆหรอครับ มีที่ไหนกันนะผ่านมาเป็นร้อยๆปีแล้วอะ ก็ยังทำตัวเหมือนเดิมอะถ้าบอกว่าบรรพบุรุษของเขาอะคนแก่ๆของเขาอะทำอะแอดยังพอเข้าใจนะเพราะว่าคนพวกนี้สมัยก่อนอะการศึกษามันไม่ได้ดีเนาะเขาไม่มีการศึกษาแล้วก็สมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้เสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆเนาะ เพราะพวกเขาเกิดในสมัยโบราณมันก็อาจจะรับได้ว่าเขาไม่รู้เขาก็เลยแสดงความคิดออกมาอย่างนั้นแต่วัยรุ่นรุ่นใหม่ของเขมรเนี่ย ทำไมมันยังโง่กันอยู่อีก มันเพราะอะไรกันแอดก็ไม่เข้าใจนะครับเนี่ย ล่าสุดแล้วครับ แอดไปอ่านแล้วก็โมโหมากเลยก็มีนักวิชาเกินอีกแล้วนะครับของเขมรท่านหนึ่งเนาะแอดไม่อยากจะเรียกว่านักวิชาการเนาะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ หลังจากคราวที่แล้วไอ้พวกนักวิชาเกินพวกนี้นะครับก็ออกมาบอกรัฐบาลเขมรเนาะให้เรียกเก็บค่าละเมิดสิทธิทางปัญญากับไทยเพราะหาว่า ไทยสร้างวัดภูม่านฟ้าเลียนแบบนครวัดของเขมรนะ ตอนนั้นก็ทำให้คนเขมรออกมาโชว์โง่กันครั้งหนึ่งแล้วนะครับยังไม่หยุดอีกเนาะ พวกมันก็ยังจะพยายามนะครับยังจะไม่หยุดเนี่ยจะออกมาทำอะไรโง่ๆให้ชาวโลกเขาสังเวชอีกแล้วล่าสุดนะครับเหล่านักวิชาเกินชาวกัมพูชาพวกนี้ก็ได้มีความคิดว่าจะยื่นจดทะเบียนชุดเขมรโบราณ และพวกนี้เขาก็ได้ยื่นเรื่องไปยังกระทรวงศิลปะวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของเขมรนะครับซึ่งชุดเขมรโบราณที่เหล่านักวิชาการ ไม่ใช่เหล่านักวิชาการนี่เหล่านักวิชาเกินพวกนี้นะครับต้องการให้รัฐบาลเขมรยื่นจดสิทธิ์ลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของนะมันคือชุดซัมปอตซึ่งก็ไม่แปลกอะไรนะชุดซัมปอตชุดนางอัปสราแอดก็ว่ายังไม่แปลกอะไร แต่มันดันมีชุดไทยต่างๆนะครับร่วมอยู่ในนั้นด้วยดีอันนี้มันแปลกแล้ว ชุดไทยที่จะบอกให้ยื่นจดนะครับก็แบบเหมือนแบบชุดไทยที่หลุดมาจากละครจักรจักรวงศ์ของไทยนั่นแหละ <coughs> เหมือนประมาณว่าชุดไทยที่หลุดมาจากละครบุพเพสันนิวาสนั่นแหละครับ จะว่าไงดีอะจะมีอะไรที่มันหน้าด้านกว่านี้อีกไหมอ่ะ อย่าว่าแต่พวกนักวิชาเกินพวกนี้เลยนะครับที่หน้าด้านอ่ะรัฐบาลเขมรเองก็แม่งหน้าหนาไม่ต่างกันนะครับ เพราะล่าสุดก็ออกมารับลูกเลยทันทีครับสั่งการให้กระทรวงอะไรนะ ศิลปะวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของเขมรรีบไปรวบรวมหลักฐานเพื่อใช้ยื่นทะเบียนต่อยูเนสโกทันทีเลยครับ เพื่ออ้างความเป็นเจ้าของ แต่ก็เหมือนเดิมนะฮะหลักฐานมันจะไปมีอะไรอ่ะเดี๋ยวก็คงไปช่วยกันสร้างหลักฐานปลอมอีกอ่ะ หวังว่ารอบนี้จะไม่ยกขโยงพระไปสวดใส่ยูเนสโกอีกนะครับตลก คงอารมณ์เหมือนจะพยายามสร้างหลักฐานปลอมเพื่อไปหลอกยูเนสโกอีกนะครับ อารมณ์เขมรประมาณว่าถ้ายูเนสโกจับได้ว่าปลอมก็ไม่สนแกล้งลืมแล้วค่อยยื่นเรื่องใหม่เรื่องอื่นแทน ถ้าเขาไม่รู้แล้วบังเอิญว่ายื่นแล้วผ่านก็ถือว่าโชคดีไปอะไรประมาณนั้นนะครับ หน้าด้านเนาะ <sighs> แอดไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีชนชาติไหนหน้าด้านหน้าทนได้ขนาดนี้ ชุดไทยมันก็ดังไปทั่วโลกนะหลักฐานไทยก็มี คนทำก็ยังอยู่คนผลิตก็ยังมี ไทยนะก็เก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้อะต่างจากเขมรเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับแอดเคยไป พิพิธภัณฑ์ผ้าของเขมรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าในนั้นมันก็จะมีโชว์ผ้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยชุดของเขาอะ แต่ก่อนยังไม่มีชุดไทยโชว์อยู่ในนั้นเลยครับมีแต่ชุดซัมปอร์ตกับชุดนางอัปสรา ตอนนี้ล่าสุดที่ไปมีชุดไทยไปโชว์แล้วนะครับ ตลกเนาะ อีชุดไทยเนี่ยก็เพิ่งมาฮิตกันหลังจากดูหนังวิบุพเพสันนิวาสของไทยกันทั้งนั้นนะ ยังจะกล้าหน้าด้านจะเคลมเอาเป็นเจ้าของอีก ตอนนี้รัฐบาลเขมรถึงขนาดออกมาสนับสนุนคนเขมรให้ช่วยกันนะครับช่วยกันกระจายข่าวว่าชุดไทยคือชุดเขมรโบราณนะครับ ช่วยกันกระจายในโลกอินเทอร์เน็ตประมาณนั้นนะครับ <coughs> ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆลอง search Google นะครับคำว่า Cambodian Girl นะครับ มันจะโชว์ชุดคนเขมรนะใส่ชุดไทยเกือบหมดแล้วครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆลอง search Google คำว่า Cambodia National Costume นะครับ ก็จะขึ้นรูปเขมรแต่งชุดไทยกันเกือบหมดแล้วครับ รูปคนเขมรนี่เคยแต่ก่อนใส่ชุดซัมปอตอะไรพวกนี้แทบจะไม่เหลือเลยครับโดนดันออกไปหมด อันนี้คือความพยายามของรัฐเขมรนะครับที่จะทำให้คนต่างชาติเขาเข้าใจผิดแล้วมันได้ผลด้วยนะแอดเห็นหลาย ต่างชาติหลายๆคนก็มาชมชุดเขมรว่าสวยจัง ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นชุดไทยนะครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลเขมรอ่ะเขาออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการเคลมชุดไทยด้วยตัวเองเลยนะครับ แบบออกหน้าออกตาคือไม่ได้เป็นอีแอบเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะแต่ก่อนเขาไม่ออกมาเนาะเขาก็จะแอบ ให้พวกอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหรือดาราชื่อดังมาเคลมนะครับแต่ตอนนี้คือเขาไม่เห็นหัวรัฐบาลไทยแล้วคือไม่เกรงใจอะไรรัฐบาลไทยอีกแล้ว ก็เลยออกมาเปิดตัวเลยครับ ว่าเขานี่แหละ คือคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ให้การสนับสนุนในการที่จะเคลมชุดไทยอาหารไทยวัฒนธรรมไทยและก็ของต่างๆของไทยนะครับ ตอนนี้นะครับทางการกัมพูชาเขาก็ได้เตรียมเอกสารเพื่อรวบรวมเสื้อผ้าแบบเขมรดั้งเดิมหรือแบบเขมรโบราณของเขานะครับและก็จะมีการยัดไส้ชุดไทยไว้ในเอกสารชุดนั้นด้วยนะครับ เพื่อจะยื่นจด ยูเนสโกในรายการเขาจะเรียกว่ารายการอะไร ใน รายการมรดกที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะครับ โดยกระทรวงศิลปะและวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของเขมรเนาะเขาก็ได้จัดเตรียมเอกสารและหลักฐานต่างๆด้วยตัวเองเพื่อเตรียมยื่นจดทะเบียนชุดโบราณเขมร ซึ่งเหมือนที่แอดบอกในนั้นก็จะแอบสอดไส้ชุดไทยไปด้วยนะครับ ในปีนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น แอดคิดว่าคือถ้าถามแอดนะแอดคิดว่าพวกคนป่าพวกนี้มันรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าถ้ายื่นจดชุดโบราณเขมรไม่ใช่สิถ้ายื่นชุดจดชุดไทยไปเลยเพียวๆอะ ยูเนสโกน่าจะปัดตกแน่นอน มันก็เลยพยายามที่จะยื่นจดชุดตัวเองก่อนแล้วสอดไส้ชุดไทยเข้าไปข้างในแทน เขาเรียกว่าอะไรคือหน้าปกกับข้างในมันไม่เหมือนกันอะ แล้วพอมันผ่านอะพวกเนี้ยก็จะอ้างว่าชุดไทยเป็นของเขมรอะไรประมาณนั้นนะครับ ชอบอะพวกเนี้ยชอบทำอะไรไม่ตรงปกเนี้ย หน้าปกอีกอย่างหนึ่งข้างใน ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะเรื่องความหน้าด้านกับชอบปลอมแปลงเอกสารเนี่ยต้องยกให้เขมรจริงๆเลยนะครับ ทำกันได้หมดแหละ ขอให้ทำแล้วได้อะมันทำกันหมดแหละ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาหันมาดูรัฐบาลของเรานะครับว่าเรามีแผนการจะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้หรือยัง หรือนอกจากจะนั่งกระดิกเท้ามั่นใจว่าชุดไทยใครๆก็รู้ว่าเป็นของไทยไม่ต้องไปใส่ใจหรอกอะไรเงี้ย ยังทำอย่างนั้นอยู่อีกไหม คือแอดเข้าใจนะว่าตอนนี้เรายื่นจดลิขสิทธิ์ชุดไทยไปแล้วเนาะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของยูเนสโกแต่มันอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาไงครับมันยังไม่ผ่านเลยยังไม่ได้รับจดเลยแอดว่าตอนนี้เราอย่าไปแบบ มองข้ามนะอย่ามองข้ามเขมรนะครับเราควรเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลเอาไว้แย้งเขมรเรื่องนี้ด้วยดีกว่านะ แอดว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับเพราะเวลาที่ต้องมาตามแก้มันยากกว่ามากเลยอะ จำได้ไหมครับตอนที่เขมรยื่นจดทะเบียนโบกตอ คือที่จริงอ่ะยื่นจดทะเบียนเป็นแบบท่าไร่รำถูกต้องไหมแต่ก็ยังยัดไส้ว่าข้างในเป็นมวยแล้วก็เป็นต้นกำเนิดมวยไทยอยู่ในนั้นนะ แล้วเวลาที่ยูเนสโกเขาตรวจไม่ละเอียดเนาะบางทีเอกสารมันเยอะเขาก็ไม่ได้ตรวจละเอียดขนาดนั้นแล้วปล่อยผ่านนะ มันก็เป็นดราม่า มันก็เป็นดราม่าออกมา ตอนนั้นก็เป็นดราม่าใหญ่โตแล้วยังจะคิดอีกไหมนะครับว่าไม่เป็นไรอ่ะ ตอนนี้ในเน็ตนะครับชุดประจำชาติเขมรก็กลายเป็นชุดไทยไปแล้วนะ ลอง search Google ดูได้เลยครับถ้าไม่เชื่อแอดอะคือเขมรเขาบอกโหสามัคคีกันช่วยสร้างหลักฐานปลอมสุดๆอะเพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐของเขาไงครับ จนตอนนี้นะแอดเชื่อว่าคนต่างชาติที่ไม่เคยมาเมืองไทยหรือว่า ไม่เคยไปเขมรนะถ้าเขาดูแต่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแล้ว search หาชุดประจำชาติเขมรนะเขาจะเข้าใจว่าชุดแบบนั้นนะคือชุดประจำชาติของเขมรจริงๆนะครับ แอดว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมไทยทั้งหลายอะแอดว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องออกมาทำงานเชิงรุกกันมั่งอะ ไม่ใช่มัวแต่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยตามแก้เพราะว่ามันจะสายเกินไปนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเราควรจะทำยังไงดีเพื่อแก้ปัญหาเนี้ย เพื่อแก้ปัญหาที่จะไม่ให้ชาวต่างชาติเขาเข้าใจผิดว่าชุดไทยคือชุดเขมรไปเยอะมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติหลายๆคนเขาก็เข้าใจผิดกันแล้วนะครับ เพื่อนๆมีไอเดียอะไรจะนำเสนอไหมหรือว่าคิดว่าเราควรจะทำยังไงกันดีเพราะสำหรับแอนตอนนี้ก็ทำได้แค่ไปเม้นด่าหรือว่าไปแจ้งใต้โพสต์ใต้รูปของพวกเขาว่านี่เป็นชุดไทยนะขอบคุณที่รักชุดไทยนี่ไม่ใช่ชุดเขมรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นผลนะเนาะเพราะเขมรมันก็ทำอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย ถ้าใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆก็ comment บอกแอดกันบ้างนะครับ แอดจะได้เอาไปทำตามบ้างอะไรเงี้ย โอเควันนี้แอดไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะ รักนะครับ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ